สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอกวีนิพนธ์เขียนแผ่นดิน ประพันธ์โดยนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ บทกวีแม่ตาปี แม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลิ่นคาวทะเลหอม เมื่อลมหอบกระไออวน หยดหยาดละอองมวล ประมาณค่าแม่ตาปี ธงเรือสะบัดชาย อยู่ปลายเสากระโดงสี เขียวแดงน้ำเงินดี ประดับล้วนประดาเรือ เสากายระกะกอ เป็นตอโยงอยู่โครงเครือ คร่ำแข็งด้วยแรงเกลือ แห่งน้ำกร่อยเป็นกำลัง เรือนโรงระโยงย่าน ยังยืดยาวอยู่ยืนยัง คอบค้อมพอกำบัง กระบวนชีพอันชินชาญ ลำพูลำเภาราก และกอจากประจงจาน ร่ายร่ำดั่งตำนาน แห่งลำน้ำชั่วกะลปา แขนซ้ายคือภูมิดวง แม่น้ำหลวงคือแขนขวา อุ้มลูกแนบอุรา ให้ดื่มนมแม่ตาปี สิริวัฒน์ สอนสนะ อุปนายกองค์การนิสิตฝ่ายสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยนเรศวร